สวัสดีครับผมณัฐชนนนะครับวันนี้ครับพามาดูที่ดินนะครับในย่านธุรกิจและก็แหล่งอุตสาหกรรมครับนั่นก็คือที่ดินแปลงที่ตำบลดอนกระเบื้องครับผมอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับผมซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ห่างจากถนนเพชรเกษมนะครับเพียงแค่ 450 เมตรเท่านั้นนะครับผมหนำซ้ำนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นถนนลาดยางตลอดทั้งเส้นเข้าไปข้างในหมู่บ้านชุมชนนะครับผมตรงส่วนที่เราอยู่เนี่ยก็จะมีหมู่บ้านจัดสรรอยู่แถวๆนี้มีร้านค้ามีบ้านของชาวบ้านนะครับอาศัยอยู่แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับโรงงานทอผ้านะครับนั่นก็คือโรงงานเจียมวัฒนานั่นเองนะครับซึ่งห่างจากเราไปนะครับผมเพียงแค่ ไม่ถึงกิโลเท่านั้นนะครับผมแล้วก็แปลงนี้ครับถ้าเกิดว่า เรามาอยู่แถวนี้นะครับก็จะมีผู้คนผ่านไปผ่านมาตลอดทั้งวันนะครับสำหรับเส้นนี้ใครที่อยากจะมาปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับก็ไม่เปลี่ยวหรือว่าอยากจะมาทำร้านค้าเพิ่มเติมนะครับผมว่าได้เลยแหละเพราะว่าคนผ่านไปผ่านมาเยอะแยะทำห้องเช่าหรือว่าจะทำบ้านจัดสรรขายนะครับผมก็ดูดีงามเลยทีเดียวอย่างที่บอกครับว่า ในที่ดินในย่านเนี่ยราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็อยู่ใกล้กับย่านธุรกิจแล้วก็แหล่งอุตสาหกรรมอย่างเช่นเราออกไป 450 เมตรเนี่ยเป็นถนนเพชรเกษมใช่ไหมครับผมจากตรงนี้ออกไปนะครับแถวนี้ครับก็จะมีบริษัทร้านค้าเยอะแยะมากมายนะครับผมรวมไปถึงนะครับยังมีโรงงาน CPF นะครับผมอยู่ใกล้ๆกับเราด้วยนะครับห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่2กิโลกว่าๆถ้าเกิดว่าใกล้เข้ามาหน่อยนะครับก็จะเป็นสหกรณ์โคนมหนองโพครับนมโคราชบุรีนั่นเองนะครับตรงนี้เป็นโรงนมใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่ 1.8 กิโลเมตรเท่านั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราจะเข้าบ้านโป่งนะครับผมเพียงแค่10กิโลเมตรเท่านั้นถ้าเกิดว่าใครนะครับที่มาจากกรุงเทพนะครับผมวิ่งเส้นถนนเพชรเกษมเข้ามาเนี่ยครับผมแล้วก็มาถึงที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะอยู่ที่70กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับจะเป็น2โฉนดนะครับรวม2โฉนดแล้วนะครับเนื้อที่จะอยู่ที่304ตารางวานะครับโดยที่หน้ากว้างทั้งหมดนะครับที่ติดกับถนนลาดยางทางด้านทิศเหนือนะครับผมจะมีความกว้างอยู่ที่20 เมตรครับผมและความลึกนะครับจากด้านทิศเหนือจรดทิศใต้นะครับจะมีความลึกอยู่ที่ราวๆประมาณ60 เมตรครับผม สำหรับใครที่สนใจนะครับในที่ดินแปลงนี้นะครับราคาครับราคาขายเหมายกแปลง2โฉนด304ตารางวานะครับเพียงแค่2,100,000เท่านั้นนะครับผมย้ำอีกทีหนึ่งครับผมติดถนนลาดยางนะครับใกล้ถนนเพชรเกษมตั้งอยู่ที่นะครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้ ตำบลดอนกระเบื้อง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีครับสำหรับใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ โทรหาผมณัชนนท์ครับ 0922635563 นะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพจ Facebook รวมไปถึง YouTube Channel ด้วยนะครับ บ้านและที่ดินทำเลดี ซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยครับผม วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย